มาทานนะคะ ขนมจีบนะคะ ทุกๆคน วันนี้จะเป็นขนมจีบหมูนะคะ ใส่หมูสับนะคะ ด้วยพริกไทยดำนะคะ แล้วก็มีสูตรเป็นหมูทรงเครื่องหมูสับนะคะ แต่ว่าห่อด้วยเกี๊ยวสีแดงแล้วเกี๊ยวสีเหลืองแล้วก็เกี๊ยวสีเขียวนะคะ ซึ่งดูน่าอร่อยมากๆเลยนะคะ น่าดูฉ่ำดูน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ ทุกๆท่านนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ Lookhnon ก็จะจิ้มด้วยซอสเป็นน้ำจิ้มไก่นะคะ แล้วก็จิ้มด้วยซอสเขาเรียกว่าเป็นบ๊วยนะคะ นึกไม่ออก น้ำจิ้มบ๊วยนั่นเองนะคะ น่าอร่อยมากๆเลยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ Hello everyone. Hello all friends around the world. Thank you so much for coming, watching and support to my live stream. Don't forget to press like and subscribe. I hope you enjoy. Thank you so much.
บนะคะ ไส้หมูสับทรงเครื่องนะคะ แล้วก็ห่อด้วยเกี๊ยวสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะคะ ดูฉ่ำดูน่ารับประทานมากมายเลยนะคะสำหรับสองสีนี้นะคะ ขอขอบคุณยายบุญนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทั้ง 290 ดวงใจนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แล้วก็ไลฟ์สดจาก Lookhnon ASMR นะคะ Don't forget to press like and subscribe. I hope you enjoy. Welcome to my live stream. Hello everyone. Hello all friends around the world. Thank you so much for interesting and support to my live stream. This eating with Lookhnon ASMR. This Thai food. This ขนมจีบ ขนมจีบ made with powder and pork. So yummy and delicious. ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เมื่อสักครู่นี้หลุดไปนะคะ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะ หลุดไปปุ๊บเลยนะคะ คอนเน็กต่อมาใหม่แล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ 250 ดวงใจนะคะ มาทานขนมจีบด้วยกันนะคะ ซึ่งก็จะเป็นไส้หมูทรงเครื่องนะคะ อร่อยอร่อยมากๆเลยนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ เมนูของขนมจีบนะคะ แต่ว่าห่อด้วยเกี๊ยวสีเหลืองนะคะ สีเหลืองกับสีเขียวเวลาดูในกล้องเอามาโชว์แบบนี้แล้วดูน่าทานมากๆเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวตอนต่อไปนะคะ Lookhnon ก็จะนำสูตรแล้วก็เคล็ดลับของการทำขนมจีบมาให้ได้รับชมนะคะ ในช่วงเข้าครัวกับ Lookhnon ASMR นะคะ เดี๋ยวรอแกะสูตรก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ FC ทั่วโลกเลยนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุนรับชมนะคะ นี่ก็จะเอาไปทานคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยหรือว่าน้ำจิ้มไก่ก็ได้นะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ลองหาไปทานดูนะคะ น่าอร่อยนะคะสำหรับขนมจีบนะคะ เมนูที่ทานง่ายๆนะคะ แต่ว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ คุณยายบุญยังไม่นอนอีกเหรอคะ นอนดึกเหมือนกันนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ คุณยายบุญของเรานะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้เข้าไปไลฟ์ต่างๆนะคะ ผู้คนก็เก็บชั่วโมงผ่านกันไปค่อนข้างหมดแล้วนะคะ ก็ต้องรอน้องๆหน้าใหม่นะคะ ของวงการของเรานะคะ ว่าจะมีใครมาเก็บชั่วโมงอีกนะคะ ตอนนี้ก็ทุกๆท่านที่เรา เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ผ่านถึงจุดหมายกันหมดทั่วทั่วหน้าแล้วนะคะ ยายบุญบอกว่ายังจ้านะคะ ดูทีวีอยู่หรือเปล่าคะ หรือว่าจะกินหมูกระทะค่ำคืนนี้อีกนะคะ วันก่อนเห็นคุณยายบุญนะคะ ทานหมูกระทะแล้วอยากทานเหมือนกันนะคะ สั่งมาที่บ้านนะคะ แล้วก็เราก็นั่งทานกับครอบครัวนะคะ ดูมีความสุขมากๆเลยนะคะ น่าอร่อยนะคะสำหรับหมูกระทะนะคะ สั่งเป็นเซตๆ แล้วก็เราก็เอามาทานที่บ้านนะคะ สะดวกนะคะ ไม่ต้องไปนั่งที่ร้านนะคะ เนี่ยค่ะ คุณยายบุญหาขนมจีบมาทานได้นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องดูแต่ละที่นะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะสำหรับขนมจีบที่ซื้อมาวันนี้นะคะ จะเป็นขนมจีบแบบตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะ หมายถึงว่าลูกใหญ่ ๆ เลยนะคะ ลูกจัมโบ้เลยนะคะ แล้วก็หมูกับเนื้อเนี่ยแน่นมากๆเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ทำเองนะคะ เดี๋ยวรอแกะสูตรก่อนนะคะ จะมีสูตรลับเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะสำหรับช่วงเข้าครัวนะคะ ก็จะมีสองเข้าครัวนะคะ เข้าครัวรอบธรรมดา แล้วก็เข้าครัวมิดไนท์นะคะ ค่ะ ก็ไลฟ์นี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่วงพากินกับ Lookhnon ASMR นะคะ Eating with Lookhnon ASMR นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ว่าครั้งต่อไปจะนำเมนูอะไรมาให้ลองทานกันนะคะ ว่าจะทานอะไรในครั้งต่อไปนะคะ ก็สามารถที่จะมารับชมได้นะคะ ในช่วง Eating with Lookhnon นะคะ ก่อนออกจากไลฟ์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในครั้งต่อไปนะคะ Don't forget to press like and subscribe. I hope you enjoy. Thank you so much. Bye bye. ขอขอบคุณคุณยายบุญด้วยนะคะ คุณยายบุญบอกว่าดูหลายช่องจ้ะ ยังไงก็เสียงตีกันนะคะ คุณยายนะคะ ขอขอบคุณมากๆมายเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ เลิฟๆนะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ คุณยายบุญนะคะ